สวัสดีครับ พบกับ อาร์ บี ที วี อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ พีรพลมีเดียเนาะ ไอ้ยา ตังเราเหลือน้อยนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะสมัครเน็ต ห้า บาทนะครับ เอาไว้ฉุกเฉินหน่อย ตังเราเหลือน้อยนะ ตังเหลือน้อยกว่า ห้า บาท แต่เราต้องการที่จะสมัครเน็ต ห้า บาท เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ห้า บาทนะ เราต้องทำอย่างไรดี วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เราจะสมัครตัวไหนนะครับ จะเข้า Facebook ไลน์ ก็ไม่ได้ จะเข้า ไอ จี มันก็ไม่ได้นะครับ ทำอย่างไรดี จะโทรหา โทรเข้า ไลน์ ก็ไม่ได้ โทร Messenger ก็ไม่ได้นะ โทร ไลน์ โทร Face ก็ไม่ได้ ทำอย่างไรดี ก็มีวิธีนี้มาบอกกันเลยนะครับ กดตามนี้นะครับ เน็ต สองห้าหก เค เน็ตไม่อั้น สองห้าหก เค นะครับ ได้เน็ตจำนวน หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ครบแล้วเล่นต่อ หกสิบสี่ เค นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันนะครับ กดตามนี้เลยนะครับ ดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน ห้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะ เป็นการสมัครเน็ต ห้า บาท หนึ่ง วันนะ โปรนี้มันจะมีค่าภาษีด้วยนะครับ ก็ถ้าใคร ถ้าใครตังเหลือน้อยก็สามารถสมัครได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า สารพัดโปรเสริมเยอะเหลือเกินนะ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้ในกันเลยนะครับ อ่า เน็ต สองห้าหก เค เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะ YouTube ดู YouTube อะไรก็ไม่ได้นะ ที่ผมลองมานะ มันดู YouTube อะไรไม่ได้เลยนะ ท่านผู้ชม ถ้าผมมีโปรเน็ตอะไรมาใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคไหม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ เน็ตตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้า บาทนะ เน็ตได้เน็ต สองห้าหก เค จำนวน หนึ่งร้อย เมก ครบแล้วเล่นต่อที่ หกสิบสี่ เค นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หนึ่งวันห้าบาทนะครับ ตามนี้เลย กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน ห้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เป็นการสมัครเน็ต ห้า บาท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย